ศาลอาญาอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีที่อัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายเกริกเกียรติชาลีจันทร์อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการหรือ BBC หม่อมราชวงศ์อ่อนอนงเทพาคำอดีตรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารเงินและวิเทศนกิจฝ่ายหลักทรัพย์และนางสาวเยาวลักษณ์นิธิรานนท์อดีตรองผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศร่วมเป็นจำเลยฐานยักยอกทรัพย์กรณีโยกย้ายเงินของธนาคารไปให้บริษัท Development and Investment จำกัดที่มีนายราเกศศักเสนาอุปโลกเปิดไว้และเอาเงินออกนอกประเทศโดยไม่แจ้งคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์และบริษัทดังกล่าวไม่ได้ดำเนินกิจการจริงแต่อย่างใด ทำให้ธนาคาร BBC เสียหายมากกว่า 1,000 ล้านบาทโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2538 และเป็นสำนวนที่ 7 ของนายเกริกเกียรติที่เคยถูกศาลพิพากษาลงโทษไปแล้วรวม 70 ปี ศาลอุทธรณ์พิพากษาว่าที่นายเกริกเกียรติอ้างว่าทำไปตามหน้าที่นั้นฟังไม่ขึ้นเพราะบริษัทดังกล่าวมีนายราเกสและนายเกริกเกียรติได้รับประโยชน์และนายเกริกเกียรติไม่รายงานการโอนทรัพย์สินออกไปแก่คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ทั้งที่เป็นผู้บริหารระดับสูงซึ่งเป็นตำแหน่งที่ได้รับความไว้วางใจนายเกริกเกียรติจึงมีความผิดตามฟ้องเช่นเดียวกับกรณีของหม่อมราชวงศ์ออนอนงและนางสาวเยาวลักษณ์ องค์คณะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์จึงพิพากษาว่าพวกจำเลยมีความผิดยักยอกทรัพย์โดยอาศัยตำแหน่งและโอกาสในหน้าที่ซึ่งได้รับความไว้วางใจให้เกิดความเสียหายตามกฎหมายอาญาลงโทษจำคุกยืนตามศาลชั้นต้นคนละ 20 ปีปรับรวมกว่า 1,000 ล้านบาทและให้ใช้เงินรวมกว่า 500 ล้านบาทแก่ธนาคาร BBC ด้วย